ภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก็ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตร ฉายรถี กัลยาณมิตรปณิชา ธรรมชนติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายเครื่องสัญญาณไฟฟ้า ในวงเล็บนะคะออดนะคะ โดยมีกัลยาณมิตรเจฟฟรีย์ กัลยาณมิตรมณีจันทร์ศรีสมนึก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนตัวแทนประธานบุญพิธีทั้ง 3 คณะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ โอกาสนี้นะคะ ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาค่ะ สาธุ